สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มีเรื่องเล่ากับภาพสวยๆ มาฝากนะคะ อาจมีหลายคนนะคะ เคยร้องไห้ราวกับกำลังแตกสลายไปเลยก็ได้ แต่ทุกครั้งที่ระบายอารมณ์และพักจนพอใจแล้ว ก็อย่าลืมว่า เราสามารถหยิบชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่ ไปประกอบร่างสร้างเป็นตัวเรา และใช้ชีวิตต่อไปได้อีกครั้ง กว่าจะไปถึงเป้าหมายนั้น อาจจะต้องแลกกับบางสิ่ง และทิ้งบางอย่างไว้ข้างทางบ้าง เพราะทุกทางเลือกนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ คู่รักที่มีชีวิตคู่ที่ยืนยาว ไม่ได้มาจากการหล่อเลี้ยงด้วยความรักที่หวานชื่นเพียงอย่างเดียว และไม่ใช่การหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งอีกเช่นกัน แต่เป็นการเผชิญปัญหา และจัดการกับความขัดแย้งอย่างตรงไปตรงมา เชื่อไหมคะว่า ความสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริง อย่าทำร้ายตัวเอง เพียงเพราะเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่ให้รักในสิ่งที่เราเป็น ให้โอกาสกับทุกเส้นทาง และความผิดพลาดในชีวิต ในเส้นทางชีวิตของเรา มีถนนมากมายหลายสายให้เลือกนะคะ และหลายครั้งเราก็ต้องยืนสับสนอยู่บนทางแยก เพราะไม่แน่ใจว่าควรจะไปทางซ้ายหรือทางขวา แต่หนึ่งบทเรียนสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ไว้ก็คือ การเลือกไม่มีถูกและไม่มีผิดค่ะ หนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ในการใช้ชีวิตคือ การรู้ตัวอยู่เสมอว่า เราไม่ได้แข่งกับใคร แต่เรากำลังเดินในถนนของตัวเอง ในความเร็วที่เหมาะสมสำหรับเรา การเรียนรู้ที่จะมีความสุขด้วยตัวเองได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าหากทำได้ ก็จะถือเป็นรางวัลก้อนใหญ่แก่ชีวิตเลย บางทีความสุขก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ด้วยการมองท้องฟ้าเงียบๆ ถ้าเราเป็นความสุขของใครไม่ได้ เราก็อยู่เป็นความสุขของตัวเองค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ผ่านพ้นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะคะ สวัสดีค่ะ